วันนี้เอาสร้อยข้อมือ สิบห้าจุดห้า นะคะ มาให้ชมกัน เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าใส่ขึ้นข้อมือแล้วจะสวยบ้างไหม ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างไหมนะคะ ลายที่หนึ่งค่ะ ลายที่สองค่ะ เป็นลายหนามทุเรียนนะคะ มีแต่งตรงกลางนิดนึงค่ะ ลายที่สามค่ะ ลายนี้เงามากๆเลยนะคะ มีสายทดความยาวเพิ่มให้ด้วยนะคะ ลายที่สี่ค่ะ เป็นลายสามห่วงนะคะ กิมมิคเบาๆจะอยู่ตรงที่พิกุลตรงกลาง แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งเนี่ยแหละค่ะ สวยน่ารักเลย ลายที่ห้าค่ะ จะเป็นหนามทุเรียนแล้วก็แต่งด้วยตุ้มแบบรอบๆนะคะ มีห้อยจี้นิดนึงค่ะ ลายที่หกนะคะ ยังคงเป็นสายสร้อยลายหนามทุเรียนค่ะ แต่ว่าแต่งตรงเอาตุ้มที่จากเส้นเมื่อสักครู่นะคะ ที่เป็นตุ้มรอบๆเนี่ยมาแต่งตรงด้านหน้า เส้นที่เจ็ดค่ะ ลายเกล็ดมรกตนะคะ ตรงกลางจะมีลายผีเสื้อห้อยตุ้งติ้งให้แบบนี้ด้วยค่ะ ลายที่แปดค่ะ เป็นลายพิกุลทั้งเส้นเลยนะคะ มีห้อยตุ้งติ้งนิดหน่อย ค่ะ มาดูต่อกันลายที่เก้าถึงสิบหกนะคะ เส้นที่เก้าก็จะเป็นลักษณะเรียบๆแบบนี้นะคะ ความยาว สิบห้าจุดห้า ค่ะ ลายที่สิบค่ะ จะเป็นลักษณะลายแบบ ทูโทน นะคะ ข้างหนึ่งอีกหนึ่งลวดลาย อีกข้างหนึ่งอีกหนึ่งลวดลายนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยตัวจี้ตรงกลางนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ลายที่สิบเอ็ดนะคะ เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อมาเลยค่ะ ชิ้นที่สิบสองแล้วนะคะ ลายเป็นหวายนะคะ สิบห้าจุดห้า ค่ะ แบบที่สิบสามนะคะ อันนี้ก็จะออกแบบสมัยใหม่หน่อยนะคะ จะเป็นลายเบ้นกลม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเม็ดบีดแบบฝังพลอยนะคะ ลวดลายเป็นลายดอกไม้ แล้วก็รูปดาวค่ะ แบบที่สิบสี่ค่ะ สายทูโทนนะคะ ข้างหนึ่งเป็นเบนซ์นะคะ ข้างหนึ่งเป็นโซ่นะคะ สามสายเลยนะคะ ห้อยเดซี่ น่ารักมากนะคะ แบบต่อมานะคะ ตัวสายเราเรียกว่าลายเปียเบนซ์นะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าเบนซ์ถักนะคะ แล้วก็เป็นตรงกลางก็จะเป็นห้อยหัวใจค่ะ แบบที่สิบหกกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นลายแบบ original นิดนึงนะคะ มีเสียงน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ สำหรับเส้นที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ ยังไม่จบที่ สิบหก เส้นนะคะ เส้นที่ สิบเจ็ด ค่ะ สายเป็นลายเบนซ์นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเม็ดบอลๆกลมๆนะคะ มีห้อยเป็น snowflake นิดนึงค่ะ เส้นที่ สิบแปด ค่ะ สายลายเบนซ์นะคะ ด้านหน้าจะเป็นงานฝังพลอยสวยมากเลยค่ะ ต่อกันด้วยลายที่ สิบเก้า นะคะ เส้นนี้สายอาจจะดูเล็กนิดนึง แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะจัดเต็มมากเลยค่ะ แบบที่ ยี่สิบ นะคะ น้ำหนัก หนึ่ง บาทความยาวยังคงอยู่กับที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แบบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นลายเข็มทองขนแมวนะคะ แบบที่ ยี่สิบสอง ค่ะ โซ่ไข่แล้วก็ห้อยจี้ซีซีน่ารักมากนะคะ แบบที่ ยี่สิบสาม ค่ะ โซ่ฝรั่งห้อยโมโนแกรมนะคะ น่ารักมาก แบบที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คนชอบเรียบๆก็มีว่าไหมคะ มาถึงลายที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันนะคะ ลายที่ ยี่สิบหก ค่ะ ลายที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ลายที่ ยี่สิบแปด สวยมากเลยนะคะ ก็เป็นที่นิยมสุดๆเลย ลายที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ รวงข้าวแล้วก็ตุ้งติ้งหัวใจกับดาวนะคะ ค่ะ มาถึงลายที่ สามสิบ นะคะ หวังว่าจะถูกใจนะคะ ขนาดความยาว สิบห้าจุดห้า นะคะ ช่วงนี้เราก็จะมีถึง สามสิบ ลายให้เลือกกันเลยนะคะ หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะ